นะครับแล้วที่เราเห็นเป็นแถบส้มๆอันนี้ก็คือท่าเรือนะท่าเรือเรือเมนะครับท่าเรือเมของแต่ละเกาะนะครับอันนี้ที่เรือเมเนี่ยมาจอดที่ท่าเรือนะครับก็อย่างลำนี้น่าจะเป็นเรือหวานเย็นที่จะต้องข้ามฟากจอดซ้ายขวานะข้ามฟากจอดกัน ฝั่งซ้ายจะมี
ค่ะ ที่นี่ก็คือเราจะไปที่เมืองเวนิสนะคะ
ผู้คนเยอะกว่านะครับเนื่องจากฝั่งซ้ายนี่จะเป็นฝั่งที่
ตอนนี้เรานั่งเรือมาอยู่อะค่ะเดี๋ยวก็จะไปถึงตรงท่าเรือที่จะ
ตั้งของ จัตุรัสซานมาโก
ไปสู่เมืองเวนิสแล้วก็ไปดูสถาปัตยกรรมต่างๆ
นะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายค่อนข้างเยอะ นะสังเกตจากฝั่งขวาดูนะครับบ้านเรือนต่างๆพวกนี้ค่อนข้างล้างเยอะนะครับในช่วงที่เกิดอุทกภัยนะน้ำท่วมถึงประมาณชั้นหนึ่งนะมิดชั้นหนึ่งเลย นะมิดชั้นหนึ่งของเขาไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนแถวนี้อยู่ไม่ได้นะครับ และไม่สามารถสูบน้ำออกได้ด้วยเพราะว่าน้ำนี่ขึ้นลงตาม ระดับของตามน้ำทะเล
โอ้เรือแม่งลำใหญ่เบ้อเร่อเลยว่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปีที่น้ำท่วมนะครับทุกคนที่นี่เดือดร้อนแล้วก็ไม่รู้จะหาวิธีแก้ยังไงเพราะไม่สามารถระบายน้ำออกได้ต้องรอ
ที่เราขับมาเนี่ย
อย่างเดียวก็คือรอให้น้ำทะเลที่หนุนนะครับลงนะครับแล้วก็ให้น้ำที่ลดลงไปเองนะครับ
น้ำมันดูสะอาดนะไม่สกปรก
แต่แม้หลังจากเกิดอุทกภัยแล้วนะครับก็ไม่มีการสร้างทำนบกั้นเอาไว้อีกนะครับเพราะว่าไม่สามารถลงทุนทำได้นะในเขตของฝั่งนี้ นะครับ
เรือแม่งลำอลังการทุกลำเลยอะ
นะครับฝั่งขวานี้นะครับถือว่าเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดทางฝั่งขวาเลยนะครับซันตามาเรียนะครับก็เป็นโบสถ์ที่ ถือว่าเป็นโบสถ์ดังของที่นี่นะครับ มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็คนที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเวลาจะประกอบพิธีใหญ่ๆก็จะมาประกอบพิธีที่โบสถ์แห่งนี้นะครับซันตามาเรียนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับที่เราเห็นยอดแหลมๆนะครับอันนั้นก็คือจัตุรัส ซานมาโกนะซานมาโกนะครับ ยอดแหลมๆนั้นคือ tower นะครับ ก็สามารถจะขึ้นไปชมวิวได้นะครับก็ ต้องรอคิวนะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปชมวิวตรงด้านบนนะครับของจัตุรัสซานมาโกได้นะครับ
โอ้นกตัวนั้นบินเก่ง บินแบบไล่ระดับน้ำมากเลยอะดูดิ ดูดิ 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 มันบิน ปีกเหมือนปีกตีน้ำเลยนะ
ว้า
นะครับตอนนี้เรือก็จะเข้า
ว นี่
ใกล้ทางฝั่งจัตุรัส
ว้าวลงไปแล้ว
มันเล่นน้ำได้ด้วย
ซานมาโกนะครับ
เออว่ะ
ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเรือคงจะผ่านจัตุรัส
น้ำเย็นจะตาย
นกเป็ดน้ำมันบินได้
นะครับ ก่อนนะครับแล้วก็ไปจอดตรงบริเวณที่จอด ท่าเรือนะครับเลยจัตุรัสไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็เดินย้อนกลับมากันนะฮะ
หายให้มันเยอะเลย